เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok นะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สตรีมเกมนะครับหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับแล้วมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับแล้วอยากจะเพิ่มยอดคนดูนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับคลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับหรือถ้าใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ ตรงนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเขาจะมีประกาศแจ้งเตือนนะครับอัปเดตบริการนะครับคอมเมนต์ Facebook นะครับตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับพอบริการอื่นใช้ได้เป็นปกตินะครับ ต่อมานะครับพอเข้ามาแล้วนะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยก็คลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับ วันนี้นะครับเราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาเป็นเพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับ F3 ตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมี ระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูนะครับตั้งแต่ 15 นาทีนะครับถึง 240 นาทีนะครับแล้วก็อาจจะมีเรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับที่เราเลือกนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่ ไลฟ์สดนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูกันเลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์หน้าไลฟ์สดด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดกี่คนนะครับก็มาใส่ที่ช่องนี้เลยนะครับ ผมจะใส่ไปที่100นะครับพอเราใส่ไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาจะคำนวณให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ กดสั่งซื้อกันเรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ หน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับเราก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์หน้าของไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์ไลฟ์สดที่คุณผู้ชมใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์ไลฟ์สดไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ก็ต้องเช็คกันดีๆเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น วันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับเรามียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินจะมีหลายช่องทางเลยนะไปเราเลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมก็แค่มาใส่ยอดเงินนะครับที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดเติมเงินไปนะครับ เขาจะมี QR Code ขึ้นมาเราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารเนี่ยตรงนี้ก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วกดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น ชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็ใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดคนดูนะครับก็ขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่16 คนกันแล้วนะครับแต่ก็ยังขึ้นไม่ครบนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปในเว็บไซต์ว่าระบบกำลังรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอกันไปก่อนนะครับในระหว่างที่รอนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมผมก็จะขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับยอดคนดูไลฟ์สดของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาที่113 คนกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับพอขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะ ใช้งานเว็บไซต์นะครับมีเพื่อนๆนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์อยากจะแนะนำนะให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานเหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆเลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนับถึง 5% กันด้วยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับ ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ